สำนักงานกจกทและกอบต เขาได้ประกาศมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการหรือพนักงานครูบุคลากรทางการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2566 นะครับซึ่ง ในประกาศฉบับนี้นะครับเขาก็แจ้งไป ยังสำนักงานกจกท และกอบต.จังหวัดและกเมืองพัทยานะครับให้ดำเนินการจัดทำประกาศหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของ จังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบล และ เมืองพัทยาเนี่ยนะครับให้สอดคล้องกับมาตรฐานดังกล่าวนะครับ ทีนี้ในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะไปออกประกาศมาตรฐานให้สอดคล้องกับประกาศมาตรฐานที่สำนักงานกจกทและกอบตเนี่ยเขาได้ประกาศเอาไว้นะครับทีนี้เรามาดูในรายละเอียดของ ประกาศมาตรฐานดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นประกาศ มาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการประเมินตำแหน่งวิทยาฐานะของพนักงานครูบุคลากรทางการศึกษาของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจ.อบต.หรือเทศบาลก็ตามนะครับ ทีนี้ในรายละเอียดฉบับนี้นะครับมีรายละเอียดอย่างไรนะครับ ซึ่งในประกาศฉบับนี้นะครับเป็นเรื่องของมาตรฐานเกี่ยวกับการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะพนักงานครูบุคลากรทางการศึกษาฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2566 นะครับ โดยในรายละเอียดข้อ 3 นะครับ ในข้อ 3 เนี่ยเขามีการยกเลิก ฉบับเดิมและให้ใช้ความต่อไปนี้นะครับ 6.4 ในเรื่องของเกณฑ์การตัดสินผู้ที่ผ่าน เกณฑ์การประเมินผลงานจะต้องได้คะแนนในแต่ละด้าน ดังนี้นะครับด้านที่ 1ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้การจัดการเรียนการจัดการชั้นเรียนต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า2ใน3คนไม่ต่ำกว่าร้อยละ 65ตรงนี้สำหรับการขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 70สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษนะครับ ในด้านที่2เนี่ย ด้านผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนจะต้องได้คะแนนจากกรรมการเนี่ยไม่น้อยกว่า2ใน3คนไม่ต่ำกว่าร้อยละ 65สำหรับการขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 70สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ต่อมาในข้อ 7.4 เป็นเกณฑ์การตัดสินผู้ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินผลงานต้องได้คะแนนในแต่ละด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียน ต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คน ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75 สำหรับ การขอเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 80 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญพิเศษนะครับ ด้านที่ 2 ด้านผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คนไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 80 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญพิเศษ ด้านที่ 3 ด้านผลงานทางวิชาการ ต้องได้คะแนนจากกรรมการแต่ละคนเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 80 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญพิเศษนะครับ ต่อมาในข้อ 10.4 เกณฑ์การตัดสินผู้ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินต้องได้คะแนนแต่ละด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านทักษะการวางแผนพัฒนาสถานศึกษา กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คน ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 65 สำหรับการขอมีวิทยาฐานะผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชำนาญการ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 70 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 2 ด้านผลลัพธ์ในการพัฒนาการบริหารสถานศึกษา ต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คน ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 65 สำหรับการขอมีวิทยาฐานะผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชำนาญการ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 70 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชำนาญการพิเศษนะครับ ต่อมาข้อ 11.4 เกณฑ์การตัดสินผู้ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินเนี่ยต้องได้คะแนนในแต่ละด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านทักษะการวางแผนพัฒนาสถานศึกษา กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คนไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75 ด้านที่ 2 ด้านผลลัพธ์ในการพัฒนาการบริหารสถานศึกษา ต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คนไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75 ด้านที่ 3 ด้านผลงานทางวิชาการ ต้องได้คะแนนจากกรรมการแต่ละคนไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75 นะครับ ต่อมาในข้อ 12.4 เกณฑ์การตัดสินผู้ที่ผ่านการประเมินเนี่ยจะต้องได้คะแนนในแต่ละด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านทักษะการวางแผนพัฒนาการศึกษา กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คน ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 65 สำหรับการขอมีวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 70 สำหรับการขอเลื่อนเป็นวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 2 ด้านผลลัพธ์ในการพัฒนาการบริหารสถานศึกษา ต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คน ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 65 สำหรับการขอมีวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 70 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ข้อ 13.4 เกณฑ์การตัดสินผู้ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินต้องได้คะแนนในแต่ละด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านทักษะการวางแผนพัฒนาสถานศึกษา กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คน ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75 ด้านที่ 2 ด้านผลลัพธ์ในการพัฒนาการบริหารสถานศึกษา ต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คน ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75 ด้านที่ 3 ด้านผลงานทางวิชาการ ต้องได้คะแนนจากกรรมการแต่ละคนไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75 นะครับ ต่อมาในข้อ 14.4 เกณฑ์การตัดสินผู้ผ่านเกณฑ์การประเมินต้องได้คะแนนในแต่ละด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 ทักษะการวางแผนสถานศึกษากลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ นวัตกรรมทางการบริหาร ต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คน ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 65 สำหรับการขอมีวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 70 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 2 ด้านผลลัพธ์ในการพัฒนาการบริหารสถานศึกษา จะต้องได้คะแนนจากกรรมการเนี่ยไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คน ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 65 สำหรับการขอมีวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 70 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ต่อมาในข้อ 15.4 หลักเกณฑ์การตัดสินผู้ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินต้องได้คะแนนแต่ละด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านทักษะการวางแผน พัฒนาสถานศึกษา กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร จะต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คน ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 80 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญพิเศษ ด้านที่ 2 ด้านผลลัพธ์ในการพัฒนาการบริหารสถานศึกษา ต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คน ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 80 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญพิเศษ ด้านที่ 3 ด้านผลงานทางวิชาการ ต้องได้คะแนนจากกรรมการแต่ละคนไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 80 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญพิเศษ ต่อมาในข้อ 18.4 เกณฑ์การตัดสินผู้ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินผลงานต้องได้คะแนนแต่ละด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านทักษะการวางแผนพัฒนาการนิเทศการศึกษา กลยุทธ์ สื่อนวัตกรรม หรือเทคโนโลยี การนิเทศการศึกษา หรือการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา หรือส่วนราชการด้านการศึกษา ต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คน ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 65 สำหรับการขอมีวิทยาฐานะศึกษานิเทศชำนาญการ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 70 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 2 ด้านผลลัพธ์ในการพัฒนาการนิเทศการศึกษา ต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คน ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 65 สำหรับการขอมีวิทยาฐานะศึกษานิเทศชำนาญการ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 70 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ข้อ 19.4 เกณฑ์การตัดสินผู้ผ่านเกณฑ์การประเมินผลงานต้องได้คะแนนแต่ละด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านทักษะการวางแผนพัฒนาการนิเทศการศึกษากลยุทธ์ สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีในการนิเทศการศึกษา หรือการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา หรือส่วนราชการ ด้านการศึกษา ต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คน ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ และไม่ต่ำกว่า 80 สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะศึกษานิเทศเชี่ยวชาญพิเศษ ด้านที่ 2 ด้านผลลัพธ์ในการพัฒนาการศึกษานิเทศ ต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คน ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 80สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ ด้านที่ 3 ด้านผลงานทางวิชาการ ต้องได้คะแนนจากกรรมการแต่ละคนไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ และไม่ต่ำกว่าร้อยละ 80สำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะศึกษานิเทศเชี่ยวชาญพิเศษนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายละเอียดในประกาศคณะกรรมการกลาง ทั้งพนักงานส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาลนะครับ ในเรื่องของมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการประเมินตำแหน่ง และวิทยาฐานะ พนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาขององค์การบริหารส่วน ตำบลเทศบาลอบจ.ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2566 ซึ่งกจังหวัดแต่ละแห่งจะต้องไป มีมติในการออกประกาศ ตามที่กกลางเขาได้ประกาศมาตรฐานตรงนี้ให้สอดคล้องกันด้วยนะครับ